สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะพลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ คุณไปเป็นรักแรกพบแล้วก็รักครั้งสุดท้ายของใครกันนะคะจะใช่คนในใจหรือว่าคนที่คุณนึกถึงหรือเปล่าวันนี้เราจะทำให้กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณสักห้าใบนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นใดบ้างนะคะ Four of Pentacles นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ King of Wands แล้วก็ Seven of Swords นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะมีชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะ ชาวราศีกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมอ่ะนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นในสายตาคนที่พบเห็นนะคะ เป็นคนที่มีออร่าจากภายใน แล้วก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่คือมีความเป็นผู้นำนะคะ ภายนอกคุณเป็นคนที่ดูนิ่งๆ เก็บตัวระวังใจค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่า คือเหมือนเป็นคนนิ่งข้างนอกก็จริง แต่ข้างในคุณเป็นคนที่ไม่เปิดใจง่ายๆเลย เป็นคนที่มีความ ระแวงมากๆ เพราะว่าตัวคุณผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะนะคะ ด้วยก้าวไม้นะคะ ก็เลยมีกำแพงบางๆที่ตั้งอยู่ในใจของตัวเองนะคะ แบบที่คุณไม่เชื่อใจใครง่ายๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ในชีวิตของคุณ คุณเจออะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็เลยไม่ยอมที่จะให้ใครเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ใจจริงนะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ มีความเป็นผู้นำในตัวเองนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณนะนิ่งมากๆนะคะ นิ่งมากๆเลย แล้วก็เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะดูนะคะ เลือกที่จะฟังมากกว่าที่จะพูดออกไปนะคะ แล้วก็เลือกที่จะปกป้องตัวเองชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ในความความรู้สึกลึกๆของคุณในใจนะคะ คุณก็ยังเชื่อในเรื่องของความรักอยู่นะคะ แต่ถ้าใครจะได้ใจคุณไปจริงๆเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นจริงๆนะคะ คุณถึงจะยอมเปิดใจนั่นเองนะคะ ก็เป็น energy ของคุณก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ คุณไปเป็นรักแรกพบของใครนะคะ แล้วก็รักครั้งสุดท้ายของใครกันนะคะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ สี่ไม้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจ ไม่ใช่รักที่หวานเวอร์ทุกวันนะคะ แต่เป็นเป็นรักที่มีความมั่นคงอบอุ่นให้กันนะคะ แล้วก็ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ นึกถึงแล้วก็มองไปถึงการลงหลักปักฐานแล้วก็มองไปถึงอนาคตนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ให้พื้นที่กันและกันอย่างดีเลยนะคะสี่ไม้เนี่ยนะคะแต่คือเหมือนตัวห่างตัวห่างแต่ใจนะไม่เคยห่างกันเลยนะคะมีความจริงใจให้กันนั่นเองนะคะอืมเป็นแฟนคุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะลักษณะความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนะคะ อัศวินไม้นะคะเป็นความรู้สึกคือถ้าในแง่ของการเจอกันครั้งแรกนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เร็วแล้วก็แรงนะคะแบบที่พุ่งแรงใจสั่นในทันทีนะคะรู้สึกแรงตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะไพ่ก็ตอบชัดเจนมากๆเลยนะอัศวินไม้นะ Temperance สิบถ้วยนะเจ็ดไม้ขอสิบใบ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ อัศวินไม้ใบแรกเนี่ยซึ่งบ่งบอกถึงว่าเขาเจอคุณในครั้งแรกนะคะ เขาใจสั่นทันทีนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนมีอะไรวิ่งชนหัวใจเขาอย่างจังอย่างจังเลยนะมันเป็นความรู้สึกที่โดนกระแทกในใจแรงๆมากๆใจสั่นมากๆรู้สึกแรง มากๆแล้วก็รู้สึกเร็วแบบที่ รู้สึกเร็วแล้วก็ตัดสินในเรื่องของความรู้สึกณตอนนั้นเลยแบบที่ไม่ต้องใช้สมองหรือเหตุผลคิดเลยนะคะมันเป็นแวบแรกที่รู้สึกว่า ดึงดูดทันทีนะคะไม่ใช่ค่อยๆชอบแต่เป็นรักที่เขารู้สึกว่าทำไมกับคนนี้เนี่ยทำไมกับคุณอะถึงรู้สึกแรงจังเลยมีความสงสัยนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณอะไม่เหมือนคนอื่นที่เขาเจอมานะคะหลังจากที่เขาได้รู้สึกแรงกับคุณแล้วเนี่ยรู้สึกแบบห้ามใจไม่อยู่แล้วเนี่ย เขาได้คิดในหัวเลยนะคะว่าเขาไม่อยากที่จะไปหาใครแล้วไม่อยากที่จะไปหาความรักที่ไหนแล้วนะคะต้องเป็นคุณเท่านั้นในความรู้สึกของเขานะคะคิดมองไปถึงนี่เป็นครั้งแรกนะคิดมองไปถึงในระยะยาวๆแบบที่จริงจังเลยนะเมื่อเขาเจอคุณครั้งแรกนะเขาคิดไปแบบ ไปในถึงการสร้างครอบครัวแล้วอะด้วยสิบถ้วยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่อยากรักษาคุณไว้อยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะตัวเขาคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ชอบความรักที่เรียบง่ายนะคะและก็มีความสุขนะคะเพราะว่าตัวเขานะเคยผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้ตัวเขามีกำแพงนะคะคิดเยอะนะคะไม่ใช่ว่าตัวเขานะไม่ใช่คนที่ไม่กล้านะคะแต่เขาจะกล้าก็ต่อเมื่อเขามั่นใจจริงๆว่าคนคนนั้นหรือว่าตัวคุณหรือว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยไว้ใจได้จริงๆเขาถึงจะยอมเปิดเผยความรู้สึกนั่นเองนะคะคนคนนี้นะคะตัวเขานะมองว่าถ้าจะให้มีรักที่ดีๆเนี่ยมันต้องอดทนแล้วก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะไม่ใช่แค่มองมาแล้วก็ผ่านไปแบบฉาบฉวยนะคะเพราะตัวเขานะได้ Queen of Swords นะคะถือดาบไว้รอแล้วนะใครที่ไม่จริงใจไม่จริงจังเนี่ยพร้อมตัดได้เลยนะคะเขามีความรู้สึกที่ต้องปกป้องตัวเองนะคะมีความรู้สึกที่ต้องปกป้องความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นคนที่เปิดใจยากแต่ถ้าเปิดแล้วเปิดยาวนะคะแล้วก็มีห้าดาบนะคะตัวเขาคนนี้เนี่ยเคยผ่านในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องควบคุมต้องชนะหรือว่ามีอีโก้มานะคะพอมีความรู้สึกที่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ที่เขารู้สึก รู้สึกแรงกับคุณตั้งแต่แรกเจอเนี่ยรู้สึกอยากหยุดอยู่ที่คุณตั้งแต่แรกเจอเนี่ยเขาไม่อยากที่จะให้พังเหมือนในอดีตค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งแล้วก็คิดเยอะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คิดถึงก็จริงแต่ว่าเลือกที่จะนิ่งไว้ก่อนนะคะเพื่อดูสถานการณ์นะคะเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันกลายเป็นสนามรบเหมือนในอดีตนะคะเขาเลยชะลอระวังเลือกเงียบไม่ใช่ไม่รักนะคะแต่เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าความรักครั้งนี้เนี่ยที่มีกับคุณอ่ะมันจะพังเพราะว่าวิธีเก่าๆเพราะว่าวิธีที่มีอีโก้ใส่กันเพราะว่าวิธีที่ต้องการเอาชนะแล้วก็ต้องควบคุมเขาไม่อยากให้คุณและเขานะต้องไปอยู่ในจุดจุดนั้นจุดที่เขาเคยผ่านมาแล้วแล้วมันพังนะคะตัวเขาก็เลยชั่งใจแล้วก็คิดหนักในทุกๆทางนะคะยอมที่จะค้างคายอมที่จะไม่สบายใจถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งระวังใจระวังความสัมพันธ์นี้นะคะนิ่งถอยออกไปเพื่อดูสถานการณ์ของคุณและเขาเพื่อเพราะว่าไม่อยากที่จะพังเหมือนในอดีตแต่รู้ไหมคะว่าคนคนนี้เขารักคุณนะคะเขายอมคุณทุกอย่างด้วยสตริงใบนี้เลยค่ะคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้มากนะคะ มีอีโก้มากไม่ชอบเสียหน้าเป็นที่สุดนะคะแต่กับคุณอ่ะเขายอมที่จะลดอีโก้ลดทิฐิคุมใจตัวเองยอมฟังมากกว่าพูดนะคะแล้วก็ยอมปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเขานะคะปรับเปลี่ยนบางอย่างเพราะว่าคุณเลยนะเพราะเป็นความรักที่มีให้คุณเขาไม่เคยทำแบบนี้กับใครง่ายๆนะคะด้วยความแบบอีโก้นะเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะแต่กับคุณนะมันเป็นความรู้สึกที่แรงตั้งแต่แรกเจออยากที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะแล้วบอกเลยนะคะว่าเขารักคุณมากพอมากพอที่จะไม่ใช้อำนาจเหนือคุณไม่ใช้อำนาจเหนือความสัมพันธ์เขาจะไม่ควบคุมความสัมพันธ์นี้แต่เขาจะยอมลดอีโก้ลงนะคะเขาไม่ต้องการที่จะชนะในความสัมพันธ์นี้แต่ต้องการที่จะปรับให้ความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงๆนะคะเขาจะปรับตัวทุกอย่างแล้วก็ยอมลดอีโก้ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะได้มีคุณอยู่เคียงข้างเขานั่นเองนะคะเขายอมด้วยใจแต่ไม่ใช่ยอมแพ้นะคะเขายอมด้วยความรู้สึกที่รักคุณเพราะว่าคุณนะเป็นคนที่พิเศษมากๆสำหรับเขานะคะตำแหน่งเดียวกันกับสิบถ้วยเลยนะรักจริงๆแล้วก็ยอมทุกอย่างแล้วนะคะอืม คนคนนี้นะคะถ้าเขาจะเลือกเนี่ยเขาเลือกแบบมีสตินะคะเขาไม่ได้เลือกด้วยอารมณ์ เมื่อเขาเลือกแล้วเนี่ยเขาจะใช้ทั้งความรู้สึกในใจจริงๆแล้วก็พร้อมเหตุผลที่มีอยู่ไม่ใช่เพราะเหงานะคะคนคนนี้ไม่เลือกใครเพราะว่าเหงาไม่ใช่เพราะว่ากลัวการอยู่คนเดียวแต่เขาจะเลือกเพราะว่าเขารู้สึกรักจริงๆรู้สึกอยากหยุดอยู่ที่คุณจริงๆเขาคิดมาดีแล้วค่ะนะคะเขายอมคุณทุกอย่างนะคะเพราะว่าถ้าเขาได้เลือกแล้วเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องรับผิดชอบจริงๆในความรู้สึกของเขานะเขาต้องรับผิดชอบในในความรู้สึกของคุณรับผิดชอบในความรู้สึกของตัวเองรับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้นะคะเขารักคุณนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะมันเลยทำให้เขานะคิดเยอะนั่นเองนะคะ แล้วมีสิบดาบเนี่ย ไพ่สัมพันธ์กันดีมากเลยนะคะมันเป็น สิบดาบที่ มันเป็นสิบดาบที่ ที่ยอมปล่อยทุกอย่างไปแล้ว เพราะว่าปักลงดินแล้วมีนกบินออกไปมันหมายถึงอิสรภาพ หมายถึงพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นความรู้สึกที่ยอมทิ้งอะไรเก่าๆ ชีวิตเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ ความเจ็บปวดเก่าๆ ความเคยพัง ความผิดพลาดเดิมๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างมีอิสระนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เนี่ย เขาจะจริงจังมั่นคงนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ เขาไม่อยากไปเลือกใครแล้วนะคะ ไม่อยากไปหาความรักครั้งใหม่แล้ว เขาหยุดอยู่ที่คุณ ความรู้สึกแรงตั้งแต่แรก เหมือนที่บอกค่ะ แม่หมอต้องย้ำนะคะ เพราะว่าใบแรกเนี่ยสำคัญ เป็นความรู้สึกเร็วแรงแบบที่ไม่ใช้สมองคิดเลย ไม่ใช้สติคิดเลย มันเป็นความรู้สึกจากใจเขาจริงๆ ที่มีความรู้สึกให้คุณตั้งแต่ครั้งแรกเจอนะคะ เขาจะ ไม่ยอมปล่อยคุณไป คนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา คุณเข้ามาทำให้เขานะเติบโตทั้งในเรื่องภายนอก แล้วก็เติบโตทั้งในจิตวิญญาณของเขาเองนะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่อยากมีใครอีกแล้วเมื่อเขาได้เจอคุณนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าถ้าจะรู้สึกแรงกับคุณขนาดนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย ตัวเขาก็ไม่อยากที่จะ ไปมีใครแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ผ่านกระบวนการการคิดในสมองเขาเลย ไม่มีการวางแผนแต่เป็นความรู้สึกว่าใช่ตั้งแต่แรกเจอ ใช่ก็คือใช่ในความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มันไม่ใช่แค่การตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกเจออย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็น รักครั้งเดียวที่เขารู้สึกแรงแบบนี้นะคะ รู้สึกใจสั่นแบบนี้ รู้สึกใจสั่น รู้สึกเหมือนมีอะไรพุ่งมาทิ่มหัวใจเขาเนี่ยนะคะ เหมือนแผงศรเลยอ่ะนะคะ เหมือนแผงศรมาที่ใจเขาเลย เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครนะคะ จนตัวเขาน่ะอยากที่จะหยุดอยู่ที่คุณ ไม่อยากไปไหนแล้วนะคะ กล้าพูดได้เลยนะคะ เพราะเขาอ่ะ เพราะเขาน่ะมีความรู้สึกรักคุณตั้งแต่แรกเจอ ใช่ก็คือใช่ อืม นะคะ ใช่ในใจแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว สิ่งที่เขาจะคิดเยอะก็คือเขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังนั่นเองนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาคนคนนี้เขาจะบอกคุณทุกอย่าง เขาจะชัดเจนแล้วก็เคลียร์กับคุณบอกคุณทุกเรื่องแบบที่ไม่มีความคลุมเครือในความสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วแม่หมอพูดมาทั้งหมดนะคะ เขาเป็นใคร คนที่คุณไปเป็นรักแรกพบของเขา แล้วก็รักครั้งสุดท้ายของเขาเนี่ย คนคนนี้คุณรู้จักเขาแล้วนะคะ เป็นคนที่คุยคุยกันอยู่ หรือเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ เขาเรียกว่าอะไร สถานที่เดียวกัน หรือว่าเจอกันบ่อยได้นะคะ คือเหมือนเห็นกันเป็นระยะระยะไม่ได้อยู่ไกลจากคุณนะคะ เรียกว่าคนคุยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังมีเส้นบางๆระหว่างคุณและเขากั้นกันอยู่นะคะ ก็เป็นคนที่คุณคุยคุยกันอยู่นี่แหละนะคะ อยู่ใกล้กันเจอกันได้บ่อย ไม่ใช่คนที่อยู่ไกลกันคนละจังหวัดหรือคนละประเทศนะคะ อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ อาคารเดียวกัน เป็นคนที่คุณรู้จักเขาดีพอนะคะ รู้จักดีพอที่จะรู้สึกแต่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร แต่ยังไม่ได้ชัดเจนพอที่จะเรียกว่าแฟนอ่ะนะคะ ถ้าพูดตรงๆกว่านี้นะ ก็คือมี สองสาม คน ที่เข้ามาในไพ่ เป็นใครเอ่ย คนที่คุณนึกชื่อได้ไม่เกิน สองถึงสาม คนนะคะ และหนึ่งในนั้นเนี่ย และหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นคนที่ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรก แล้วคุณเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาอยู่ในสามคนนี้แหละค่ะ มีคนหนึ่งที่ไม่หวาน ไม่พูดหวานเลยนะคะ ไม่ลุกไม่เข้าหา นิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ในความนิ่งของเขาคิดถึงคุณบ่อยมากๆ คนนี้แหละค่ะ ที่คุณ ที่คุณไปเป็นรักแรกพบแล้วก็รักครั้งสุดท้ายของเขา เพราะว่าพลังแรงสุดแล้วนะคะ ตัวเขาคนนี้โสดแบบมีภาระ เขาเป็นคนที่โสดอยู่ โสดแบบมีภาระเรื่องงานนะคะ ไม่ใช่ภาระที่มีลูกติดหรือว่าครอบครัวไม่ใช่นะคะ แต่เป็นเป็นคนโสดที่มีภาระเรื่องงาน เรื่องความคาดหวังในตัวเองนะคะ เขาไม่เคยพูดคำว่ารักกับคุณเลยนะคะ แต่ก็อยู่กับคุณตลอดนะคะ อยู่เคียงข้างคุณ support คุณตลอด คนคนนี้แหละค่ะ ที่คุณไปเป็นรักแรกพบแล้วก็รักครั้งสุดท้ายของเขานั่นเองนะคะ มีไหมนะคะ มีไหมคะทุกคน ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ